โอเคครับลองนะครับ
มองกล้องด้วย มาได้ครับ ยืนครับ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  ยืนยืนยืนไม่เป็นไร
เบา
มันยืนไม่ได้
ค่อยๆแตะ
ๆค่อยๆไปนะครับเอานะพร้อมครับ
มองกล้องไว้มองกล้องไว้ไป
ไป เฮ้ย ประมาณนี้ป่ะคะพี่
ครับผม เสียวเลย
ไม่เสีย บ๊ายบาย แต่มันจะมีบางช่วงที่บางคนเขามึนไง
ครับ ไม่เฉียวเลยนะ
ค่ะ อุ๊ยดอกไม้ก็สวยกันนะ
มาครับแต่อย่าไปเดทไปวัดนะก็คือเหมือนเหมือนเดทไปที่แม่น้ำหรืออะไรสักอย่าง
ค่ะ
แล้วก็แพนกล้องไปครับมันจะเวลาเราไปตัดต่อมันจะ
อ๋อเนี่ยเหรอ มันจะสวยกว่าเหรอ
ใช่อ่าเหยียดขา
ขาเดไปอย่างเงี้ยเหรอ
ชิดชิดเท้าหน่อยครับอ่าแล้วก็
จะ <laughs>
แล้วก็แพนกล้องไปครับแพนกล้องให้มันแบบมีการ เอากล้องไว้
อ่า
นี่จะประมาณเนี้ย
หนูก็ไม่ค่อยจะเก่งเรื่องไอ้นี้เท่าไหร่อ๋อ
แน่ประมาณเนี้ยแล้วก็กระดิกเท้าครับ โอเค
เนี่ยเหรอ
ประมาณนั้นแหละครับ ได้ครับ
โอเค
เดี๋ยวผมขอนั่งดีๆก่อน
ค่ะค่ะ ถือว่านานเนาะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่ พี่โอเคไหม
โอเค
ค่ะแกะยังไงไม่รู้เหมือนกันเลยแกะ ขอบคุณนะคะพี่
ครับ
ค่ะ <laughs>
<laughs>